สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กับบรรณารักษ์กศน.
กับบรรณารักษ์กศน.
อำเภอหนองฉางนะคะ
อำเภอหนองฉางค่ะ พี่จูนนะคะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉางค่ะ
ก่อยค่ะบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองฉางค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมีเทคนิคการไปจ่ายตลาดนะคะ ลดความเสี่ยงการออกจากบ้านนะคะ
ค่ะข้อแรกเลยเราต้องกำหนดวันจ่ายตลาดที่แน่นอนก่อนนะคะ
ข้อที่2นะคะ คิดเมนูล่วงหน้าเลยค่ะว่าเราจะรับประทานอะไรนะคะ
และข้อที่3นะคะเราต้องมีรายการที่เราต้องซื้อที่แน่นอนนะคะเพื่อที่จะลดระยะเวลาในการที่เราไปเดินในตลาดนะคะ
แล้วต่อมานะคะเราก็มาพบเทคนิคการเก็บอาหารในตู้เย็นให้ได้นานนะคะ อย่างเช่นค่ะ
อย่างเช่นไข่นะคะเราควรที่จะวางให้ด้านแหลมลงแล้วก็ด้านป้านหงายขึ้นนะคะและก่อนที่จะนำไปแช่ตู้เย็นให้นำน้ำมันพืชมาทาเคลือบผิวไว้ก่อนนะคะ
ผักนะคะ ห่อด้วยกระดาษทิชชู่และเก็บในถุงซิปล็อกค่ะ นำผักไปแช่ในช่องผักและผลไม้ค่ะ
ค่ะในส่วนของผลไม้ก็เช่นเดียวกันคล้ายๆผักเลยนะคะให้ห่อผลไม้ด้วยทิชชู่แล้วก็อย่าให้ผิวของผลไม้แต่ละลูกสัมผัสกันนะคะแล้วนำผลไม้ใส่ถุงซิปล็อกเจาะรูถุงให้มีความชื้นแล้วแช่ในช่องผักผลไม้ค่ะพยายามอย่าแช่ผักและผลไม้รวมกันนะคะ
ค่ะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ เราก็แบ่งใส่ถุงแช่แข็งตามปริมาณที่จะใช้ในแต่ละมื้อนะคะ
ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์วงใน .com นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ